สวัสดีครับคิวครับคิวขอบโพ
สมครับท้องถิ่นทั่วไปเตรียมตัวรถเข้าสมครับท้องถิ่นทั่วไปเตรียมตัวรถเข้า ไปกันแล้วได้เหี่ยวลุ้นเหลือเกินว่าใครมันจะคว้า holeshot จากสติ๊กเกอร์
ไอเอไทยซิ่งเนี่ยหนึ่งสองศูนย์ล้มไปเนี่ย
ใช่เปล่า
ไอเอไทยซิ่งเนี่ย
กูเสียดายค่าค่าขึ้นขึ้นไดโนเทสเมื่อวานเหลือเกิน
แล้วก็
ไปกันแล้วไปกันแล้วอีพุทธิพงษ์มาอีกแล้วมั้งนะใช่ไหมนะ
ลุย
จะว่า holeshot อีกแล้ว
ลุยเขาสุกิมเขาบอกสวัสดีนะเหี่ยวด้วย
สวัสดีครับรักทุกคนครับรักทุกคนชมกันไปเรื่อยๆ เอ้าไปดูที่ holeshot แต่เหี่ยวเขาจะต้องลุ้น holeshot กันต่อไป
ครับขอบคุณลุงบุญเติมด้วยนะครับลุงบุญเติมด้วยนะครับขอบคุณมากตรงองครักษ์ด้วยนะครับชุมแสงทั้งใจครับเกมชุมแสงก็บอกทั้งใจอักว่ากันมา
มาแล้วสีส้มๆผมจะวิ่งไปหา holeshot แล้ว ตอนนี้ยังไม่ชัดครับผมกำลังพยายามดูในจอทีวีอยู่ว่าเป็นไงครับเขาเขา นั่นแหละคันนั่นแหละ holeshot เข้าไปแล้วรอบแรก เช็ครอบดูให้ผมด้วยเบอร์อะไรเอ่ยเนี่ยไอ้เสื้อส้มเนี่ยมันฟาด holeshot ไปแล้วเนี่ยผู้นำเนี่ย
โอ้ holeshot ห้าร้อยบาทจากปุดสติ๊กเกอร์นะครับ ใครเอ่ย
รุ่นนี้ในเกรดต่ำกว่าโนวิดครับ
แปดสิบหกหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าแปดสิบหกหรือแปดสิบแปดไม่เป็นไร
แปดสิบหกครับนี่ฮะสิทธิพงษ์ทับทิมทอง
สจบ้านโล่งอบตแผงจันให้เสียมอสนะครับของดีหนองค้านะ อ่าเดี๋ยวรุ่นนี้เช็คกันมาสิบคันเลยนะครับเช็คให้สิบ
เอาร้อยโลมารับเลย
ไปรับที่นู่นครับฝั่งนู้นครับ เอากันแล้วสนุกสนานพอได้ holeshot เข้าไปแล้วน่าจะเป็นหมายเลขแปดสิบหกสิทธิพงษ์ทับทิมทองครับแม่
ก็ยังนำยาวเนี่ยคนนี้แหละยาวเลย
ทีมงานช่างอิดจูเนอร์ด้วยโอ้แล้วไปได้สวยกับแปดสิบหกครับพอขึ้นนำได้ holeshot นี้ฉันไม่รอแกแล้วฉันไม่รอแล้วฉันได้ห้าร้อยฉันจะไปเอาอีกพันนะ
โอ้ยได้อีกได้สองเบิ้ลเลยเนาะสองเบิ้ลเลยด้วย
เลย
ไอ้คันที่สองกูอยากได้มึงได้ holeshot ไปแล้วมึงปล่อยกูแซงกูมั่งไม่ได้ไง
และอีรุ่นนี้ถ้าไปใส่ยางเว้นเหล็กใส่ขอบล้อเอสตองฮะใส่ท่อกูมหาชัยรับเงินกันอีก
โอ้โหรับเต็มเต็มรับเต็มเต็มเขาเรียกว่าเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
ให้มันรู้กันไปเลยให้มันรู้กันไปเลย
ให้มันเบิ้ลกันไปเลยว่านักแข่งมาสนามของตุ๊ตู่เนี่ยไม่ธรรมดาครับมีอัดฉีดกันมากมายเลยทีเดียวครับขอบคุณนักแข่งกันด้วยครับเต็นท์น้อยกว่าเต็นท์ไม่พอครับกระเด็นออกไปอยู่ในป่ากันมากมายทีเดียวตอนนี้รถติดกันข้างนอกเต็มไปหมดเลย
ตอนนี้ผมก็มองไม่เห็นในสนามเพราะว่าติดอีเจ๊ขยี้ใบครับตอนนี้กางเกงเริ่มปีแล้วสวยจริงๆครับนี่ติดลายขยี้ใบครับ
เออ อ่ะมีเสื้อมากันมากมายทีเดียวชุดนี้เสื้อแดงดำนี่เยอะนะ
รถยนต์อีซูซุผอพึ่งกอไก่สองเจ็ดสามหนึ่งระยองขยับรถด่วนผอพึ่งกอไก่สองเจ็ดสามหนึ่งระยองขยับรถให้ด้วย
ขยับรถด่วนเลยนะครับถ้าจอดเป็นที่เป็นทางเนี่ยสบายสบายถ้าจอดเป็นที่เป็นทางเนี่ยมันก็ต้องเกะกะและท่านก็ต้องขยับด้วย
สมมติครับท้องถิ่นทั่วไปรถเข้าเกตสตาร์ทครับท้องถิ่นทั่วไป
ครับตอนนี้ป้ายบอกรอบยกขึ้นแล้วแสดงว่าไม่ถึงสี่รอบสนามแล้วนะครับเรามีกันหลายรอบสนามทีเดียวนะครับนักแข่งกว่าจะได้หนึ่งรอบนี่นานทีเดียวเพราะว่าสนามเรายืดยาวเลยนะครับก็ขอบคุณนักแข่งด้วยกันแล้วกันแล้วก็ทีมงานสปอนเซอร์หลายๆอย่างด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องไฟไม่ว่าเป็นผ้าเบรกนะครับมากมายทีเดียวไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับเราก็จะขอขอบคุณไว้ด้วยขอบล้อด้วยยางด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเจ้าของสถานที่ของเราครับมาจะมาเปิดพิธีเปิดกับเราด้วยนะครับ
ฟังประกาศจากนายสนามครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวจบรุ่นนี้รถน้ำเตรียมรถได้เลยครับรถน้ำโดยเฉพาะรถคันที่
คันเก่าๆฮะที่ฉีดแล้วทั่วสนามเลยนะครับเดี๋ยวผมขอจบรุ่นนี้เพื่อที่จะเช็ครถในรุ่นนี้แล้วก็ช่วงนั้นเลยฮะเราเราลดน้ำลงได้เลย
ผมได้ลอยไปทางวัดใหญ่ของ
ใช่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 
เราเกรงใจกัน
ไม่อยากจะสร้างความรบกวน
ใช่แล้วเดี๋ยวกลัวจะอันตรายกับนักแข่งด้วย
พี่เลี้ยงก็จับปิงปองรถเข้าเกตและจับรถไว้ให้นักแข่งอยู่ในร่มดื่มน้ำปัสสาวะให้เรียบร้อย
ครับ
ลงล้างบางๆกันสักรุ่น
ไม่เกินสิบนาที
สิบนาทีไม่เกินนะครับ
เพราะว่าเราจะไม่ใช้ระบบที่ว่าราดน้ำหนาๆลาบางๆแต่บ่อยๆเข้าใจตรงกันนะครับ
ครับ